ลังบวกนะครับผมเนาะเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงบ่าวต่อยก็จะเหลือประมาณอยู่ 7-8 นาทีบ่าวต่อยก็จะปิดบ้านแล้วนะครับผมเนาะ เพราะว่าพี่วริกาก็ตื่นเช้าทุกวันนะครับเนาะตี 3พี่สาวบอกว่าตื่นแล้วนะครับผมเนาะ ก็ ไม่ได้ทานครับพี่ตอนเย็น เขาก็ถือไปแค่นั้นแหละเขาก็แค่อยากให้เรา ก็ไม่เป็นไรก็พักก่อนก็ได้พักก่อนก็ได้เหมือนที่พี่ว่านั่นแหละพักก่อน ห้ามพ่อบ้านบ่ ห้ามคนที่บ้านบ่ ฝนไม่ตกครับพี่ไข่มุก ลงแม่นะครับผมน้องไพลิน55โทษที คนแก่ก็จะประมาณนี้แหละจ้าตอบช้า <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ปิดหมวดมืออาชีพเนาะเราก็แค่พักไว้ก่อนเผื่ออะไรมันดีขึ้นไงเผื่อพี่บ่าวต้อยจันสิงห์นะครับผมเนาะ คุณธัญญาก็สวัสดีทักทายนะครับผมเอาไพลินมาเจอพี่เฉยเลย <laughs> พี่ปี เพิ่งเลิกงานมาถึงนะครับผมเนาะมาเปิดบ้านไม่เปิดก็ไม่ได้คนชอบเล่นมุก <laughs> เหมือนกันนะคะ ถ้ารู้ก็จะเล่นมุก กลับฮ่าฮ่าคนว่าเนาะ <laughs> ทักทายพี่วริกาขนมไทยนะครับผมสวัสดีครับพี่เจนนี่สวัสดีค่ะน้องต่อยคนรูปหล่อครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เจนนี่คนสวยด้วยที่เพิ่งได้ทานข้าวเที่ยงเองเลยจ้าอ๋อเพิ่งทานข้าวเที่ยงนะครับผมกำลัง ต้มเส้นเนาะ กลัวว่าเราไม่เปิดบ้านนะครับเนาะเราก็บอกว่ามาเปิดบ้าน นอกเวลานะครับเนาะนอกเวลานะครับพี่เจนนี่ก็บอกว่าจ้าพี่บ่าวต้อยจันสิงห์นะครับผมเนาะ คุณธัญญาก็สวัสดีทักทายนะครับผมเอาไพลินมาเจอพี่เฉยเลย <laughs> พี่ปีพี่หลังเขาก็สวัสดีเช่นกันครับน้องไพลินคนสวยคนเก่งนะครับผมนะขอบคุณครับขอบคุณพี่ปิยนุชจันทิมาด้วยนะครับ พี่ตุ๊กก็สวัสดีทักทายพี่เจนนี่นะครับผมสวัสดีทักทายจ้านะครับเนาะน้องนุสรก็สวัสดีทักทายพี่ตุ๊กด้วยนะครับสวัสดีครับรองเท้าหนูล่ะพี่โอเคนะครับผมเนาะเก็บไปให้อยู่รองเท้านะครับพี่เวียงชัยก็ตอบกลับนะครับพี่ตุ๊กไล่โหดสวัสดีครับผมขอบคุณพี่ชายเวียงชัยด้วยนะครับเนาะขอบคุณนะน้องต่อยที่แวะไปให้กำลังใจพี่เจนนี่ไม่เป็นไรครับผมเนาะเพราะว่า ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ พี่คนรักข่าวก็สวัสดีทักทายนะครับผมสวัสดีครับพี่เจนนี่คนสวยครับผมเนาะสวัสดีทักทายด้วยเด้อครับผม พี่เจนนี่พี่หลังเขาทักทายนะครับจะไม่เป็นไรหรอกเนาะน่าจะไม่เป็นไร อ๋อมา2 ครั้งแล้วเหรอ พี่ชายสุดหล่อจ้าทักทายจ้าเนาะ ทักทายพี่คนหลังเขาด้วยนะครับเนาะพี่อินใช่ไหมเจ้าอินใช่ไหม พี่อินใช่ไหมพี่นายแกงสวัสดี เสียงก็เลยไม่ค่อยแรงเนาะ วันนี้ก็มาเปิดบ้านดึกหน่อยเพราะว่า น้องไพลินด้วยสวัสดีจ้านะครับผมพี่โสพลก็สวัสดีทักทายน้องไพลินนะครับผมขอบคุณครับพี่ตุ๊กก็ตอบกลับนะครับพี่คน พี่หลังเขาก็สวัสดีเช่นกันครับน้องไพลินคนสวยคนเก่งนะครับผมนะขอบคุณครับขอบคุณพี่ปิยนุชจันทิมาด้วยนะครับมาเปิดบ้านยืนยันตัวตนเหมือนเดิมนะครับ วัน นี้ก็อาจจะเอาสักนิดนึงนะครับเนาะเพื่อเปิดบ้านค่ะครับผมขอบคุณครับเนาะเพิ่นก็บอกว่าไหว้บ่ได้เพิ่นว่า <laughs> จักสิเฮ็ดจังได เราไม่ต้องอันนี้ เพราะว่าแต่ก่อนพี่บ่าวก็ ไม่เคยเปิดบ้านเหมือนกันนะพี่บ่าวก็ลงทุกวัน คะแนนก็ได้เยอะอยู่นะถึงหน่อยนะสวัสดีครับผมสวัสดีน้องอนุสรณ์ สวัสดีมาเจอ ไฟหน้าบ้านเปิดใช่ใช่ เดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มาเชื่อผมเนี่ย เขาก็แค่ไปนั่งเล่นบรรยากาศเย็นๆนะครับเนาะ ไม่เป็นไรพี่อ่านพี่ต่ายพี่อ่านเป็นพี่ต่ายไงแต่ที่จริงก็คือพี่ต่อยเนาะ ทำงานอยู่ที่ผมเนาะพี่คนหลังเขาก็ตอบกับน้องเมย์นะครับผมครับสาน้องสาวคิดฮอดคือกันนะครับผมเนาะคิดฮอดคือกัน คิดฮอดเช่นกันนะครับผมเนาะ พี่ตุ๊กก็สวัสดีทักทายพี่ประกอบนะครับผมสวัสดีจ้าพี่ประกอบนะครับผมเนาะสวัสดีคุณประกอบด้วยนะครับพี่เจนนี่ก็สวัสดีทักทายน้อง <coughs> น้องเมย์ด้วยนะจ้าพี่ตุ๊กก็สวัสดีทักทายนะครับผมน้องสวัสดีจ้าน้องเมย์ มื้อนี้เบ้าต่อยบ่ได้เข้าบ้านหลังนั้นเนาะ เข้าอยู่ดอก ทำเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มาเชื่อผมเนี่ย เขาก็แค่ไปนั่งเล่นบรรยากาศเย็นๆนะครับเนาะ พี่คนหลังเขาเป็นอาวุโสตั้งแต่ตอนไหนคะฮ่าฮ่านะครับผมพี่ประกอบมาส่งกำลังใจจ้าครับผมขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับผมเนาะเผื่อพี่น้องท่านไหน ยังไม่นอนนะครับเนาะแวะเข้ามา ทักทายให้กำลังใจได้นะครับผมเนาะ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับผมสวัสดีพี่น้องทั่วโลกด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้บ่าวต้อยก็ถ่ายเจนนี่นอนได้เลยพี่เจนนี่ก็ น่าจะยังไม่มืดเนาะ มัวแต่อะไรเนาะเพิ่งกลับมานอนแล้วครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้ ทุกคนนะครับผมเนาะถึงจะไม่มากมายแต่ก็ต้องเห็นหน้าบ่าวต้อยนะครับผมเนาะบางทีก็ครับผมเนาะ แล้วก็สวยด้วย ผัก กินกับน้ำพริกก็อร่อยเนาะบ่าวโหดนะครับผมสวัสดีค่ะพี่เจนนี่บอกว่า 5 โมงเย็น 37จ้าอ๋อโอเคนะครับผมเนาะ บ้านเราก็เที่ยงคืนนะช่วงนี้ก็ประมาณ อาจจะเปิดบ้านดึก ช่วงนี้อาจจะเปิดบ้านดึกนะครับผมเนาะ น่าจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากมายนะเนาะ น่าจะเป็นเรื่องธรรมดานะ ยังว่าอ่านบ่ได้เนาะแมนครับอ่านบ่ได้ครับผมสวัสดีครับทุกวันนะครับผมเนาะ ถึงจะไม่ได้มามากมายแต่ก็ต้องเปิดบ้านทุกวัน <coughs> ทุกวันนะครับผมเนาะ วันนี้อาจจะเปิดดึกมานอนอีกบ่ <laughs> ยังไม่นอนอีกเลยครับผมเนาะ ขอบคุณพี่ปียนุชด้วยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับผมถ้าคนเคยทำ ก็น่าอยู่เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาก็ต้องมีอะไรดลใจให้เขาไม่อันนี้มั่งแหละเนาะครับผมเนาะ แล้วก็สวยด้วย ผัก กินกับน้ำพริกก็อร่อยเนาะ เขาน่าจะไปแบบว่า ไปให้แบบว่าชื่นใจก่อนเนาะ ผมสวัสดีต้อนรับนะครับพี่เจนนี่คนสวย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 นะครับเนาะ พี่สาวคนสวยด้วยนะครับพี่หลังเขาก็สวัสดีช่วยด้วยนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันเนาะ เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกัน เราก็อยู่ด้วยกันเราก็กลับนะครับขอบคุณมากค่ะที่แวะไปกินเนาะแอบ <laughs> ที่มาแอบกินเห็ด กินแกงเห็ดด้วยกันนะครับผมนอนไม่หลับจ้า <laughs> ทำไมอ่ะนอนไม่หลับเหรอ ช่วงนี้ก็ บ่าวต่อยช่วงนี้ก็นอนดึกตื่นเช้าทุกวันนะครับผมเนาะรู้ว่าจะ เปิดดึกหรือว่าไม่ดึกนะแต่ก็มาเปิดยืนยันตัวตนทุกวันวันนี้อาจจะมานิดเดียว ต่อยเปิดบ้านเนี่ยมีความสุขทุกวันนะครับผมเนาะพี่คนหลังเขาก็ตอบกับพี่ตุ๊กไล่โหดนะครับผมคุณตุ๊ก ที่มาถึงบ้านก็เหลืออยู่10 กว่านาทีก็อาบน้ำ ก็พอดี1 ชั่วโมงพอดี <laughs> 5 โมงเย็นเนาะ น้องนุสรก็สวัสดีทักทายนะครับผมคุณธัญญาสวัสดีค่ะนะครับผมเนาะคุณยายสอนก็สวัสดีทักทายพี่ตุ๊กสลินดาบอกว่าฝันดีทุกคนเลยจ้านะครับผมเนาะบ๊ายบายนะครับผมเนาะพี่ตุ๊กก็สวัสดีทักทายพี่สลินดาด้วยนะครับผมยินดีจ้าเนาะครับผมสวัสดีจ้าพี่เพนสีด้วยนะครับผมเนาะ ช่างจันทึกใช่ไหมครับผมเนาะ น้องไพลินก็หัวเราะนะครับผมเนาะคุณธัญญานะครับผมเนาะน้องเมนัญญาก็บอกว่าไหน ย่างอะไร เอามาแบ่งเพื่อนๆกินหน่อยค่ะคุณต่อย <laughs> เสียงก็เลยไม่ค่อยแรงเนาะ วันนี้ก็มาเปิดบ้านดึกหน่อยเพราะว่า นะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณครูอ้อมใจด้วยนะครับผมเนาะ พี่ประกอบก็ตอบกลับนะครับผมครูอ้อมใจสวัสดีค่ะนะครับผมเนาะนะครับผมเนาะวันนี้บ่าวต่อยก็มาเปิดบ้านดึกหน่อยเพิ่งเลิกงานมานะครับผมเนาะ พี่เมลีก็บอกว่ารักๆกอดๆทุกคนฝันดีค่ะครับผมขอฝันดีนะครับผมคุณธัญญาก็สวัสดีทักทายนะครับผมน้องชัยพรสวัสดีจ้าด้วยนะครับผมเนาะน้องคุณธัญญาก็สวัสดีทักทายพี่ปียนุชด้วยนะครับผม เรื่องนิดเดียวน่าจะไม่เป็นไรเนาะน่าจะไม่เป็นไร น่าจะไม่เป็นยากอะไรเนาะ ปิ้งกบบ่ ปิ้งกบก็บ่มี ยังไม่ได้ลุกสวัสดีพี่นายนาพาเหล่าด้วยสวัสดีจ้าน้องตอนนี้ไม่รู้จะหันหน้าไปขอความช่วยเหลือ ใครเนาะว่ากลับมาเดี๋ยวเขาก็กลับมาเนาะ เขาก็แค่ไปนั่ง เย็นๆเนาะเย็นๆชื่นใจก่อนเนาะยากอะไรเนาะ ปิ้งกบบ่ ปิ้งกบก็บ่มี ยังไม่ได้ลุกหาเจอแล้วนะคะครับผมขอบคุณนะครับผมเนาะวันนี้ก็มาเปิดบ้านดึกหน่อย